ความรักเราก็จะไปส่งกันเลย เราไปส่งความรักกันได้เลย ไปกันเลยจ้า เข้ากันไปเรื่อยๆนะ เข้ากันไปเรื่อยๆจ้า นี่จ้าใบยูคานะแม่ปาจะใส่ใบยูคานะทุกคน ใส่เข้าไปเลยนะใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าเข้าไปเลยให้สวยงามนะจ๊ะใส่ใบยูคาความรักเราก็จะไปส่งกันเลย เราไปส่งความรักกันได้เลย ไปกันเลยจ้าด้านทั้งสองข้างนะสองสองข้างสองข้าง เข้าเหมือนกันนะทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้ว เราเข้าด้านด้านบนเรียบร้อย ด้านข้างเรียบร้อยแม่ปาก็มาเข้ากระดาษผูกโบกันจ้าแม่ปาก็ผูกโบสีขาวนะผูกโบสีขาว เรียบร้อยแล้วเรียบมาเข้าช่อข้างหลังสูงข้างหน้าต่ำเเราจะเข้าสองชั้นนะอันนี้เป็นชั้นที่หนึ่งนะจ๊ะแม่ปาก็เข้าด้านหลังกับด้านหน้าด้านทั้งสองข้างนะสองสองข้างสองข้าง เข้าเหมือนกันนะทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้ว เราเข้า นี่จ้าใบยูคานะแม่ปาจะใส่ใบยูคานะทุกคนใส่เข้าไปเลยนะใส่เข้าไปเลยใส่เข้าเข้าไปเลยให้สวยงามนะจ๊ะใส่ใบยูคางามเดี๋ยวเราก็ไปขั้นตอนต่อไปจ้าใส่สุยไปเรื่อยๆนะแม่ปาก็จะใส่ดอกสุยไป ใส่ไปเรื่อยๆใส่ไปให้สวยงาม แม่ปาก็นำดอกสุยจ้าสุยแม่ปานำดอกสุยมาใส่นะจ๊ะ เห็นไหม ใส่ เป็นไงสวยงามเรียบร้อยแล้วเราก็มาเข้ากระดาษนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้อ่าพันด้ามให้เรียบร้อยพอพันด้ามเรียบร้อย เราก็มา เข้ากระดาษเนี่ยด้านหน้านะแม่ปาก็จะมาใส่ด้านหน้า ก็ใส่ด้านหน้ากันไปนะจ๊ะ สูงสุดเรียบร้อยแล้วก็เราเข้าชั้นต่อต่อมาลองลงมาเรียบร้อยแล้วก็อีกชั้นหนึ่งชั้นที่สามก็เข้าเรียบ เข้าด้านหน้าอยู่นะจ๊ะด้านหน้า เดี๋ยวเราจะมาเข้าช่อกุหลาบขาวนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นกุหลาบขาวไหมกับดอก ดอกสุยนะจะเข้ากุหลาบขาวก็ดอกสุยมาเข้าช่อข้างหลังสูงข้างหน้าต่ำเเราจะเข้าสองชั้นนะอันนี้เป็นชั้นที่หนึ่งนะจ๊ะแม่ปาก็เข้าด้านหลังกับด้านหน้า เมื่อเราเข้าช่อเรียบร้อยใส่ใบยูคาใส่ดอกสุยใส่ดอกกุหลาบเรียบร้อยเราก็ นำกระดาษสีขาวนะ เรียบร้อยแล้วไงต่อ เรียบร้อยเราก็พร้อมจะนำช่อเรียบร้อยแล้วไงต่อ เรียบร้อยเราก็พร้อมจะนำช่อแห ไปกันเรื่อยจ้าเราเข้ากุหลาบขาวไปเรื่อยๆจนเรียบร้อยเราก็จะไปขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะขั้นตอนต่อไปจ้า หลังจากเราใส่กุหลาบเรียบร้อยแล้วนะกุหลาบสีขาว เดี๋ยวเราจะมาเข้าช่อกุหลาบขาวนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นกุหลาบขาวไหมกับดอก ดอกสุยนะจะเข้ากุหลาบขาวก็ดอกสุย เข้าด้านหน้าอยู่นะจ๊ะด้านหน้า นำกุหลาบขาวมา เริ่มก่อนเลยจ้ามา มาเข้าช่อกันเลย มาเข้าช่อกันเลยนะ นี่ก็จะเข้าช่อเดี๋ยวทำกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เข้าด้านหน้า อ่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป ขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะขั้นตอนต่อไป มาดูกันว่า เข้ากันไปเรื่อยๆนะ เข้ากันไปเรื่อยๆจ้า จะสวยแค่ไหน เราไปดูกันเลยจ้าไป ดูกันเลยจ้า เราก็จะนำกุหลาบขาวนี่แหละจ้ามาเริ่มก่อนมาเข้าช่อข้างหลังสูงข้างหน้าต่ำ เอ่อเราจะเข้าสองชั้นนะอันนี้เป็นชั้นที่หนึ่งนะจ๊ะแม่ปาก็เข้าด้านหลังกับด้านหน้า ไปกันเรื่อยจ้าเราเข้ากุหลาบขาวไปเรื่อยๆจนเรียบร้อยเราก็จะไปขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะขั้นตอนต่อไปจ้าหลังจากเราใส่กุหลาบเรียบร้อยแล้วนะกุหลาบสีขาว อ่าเรียบร้อยแล้วเราก็มาเข้ากระดาษนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้อ่าพันด้ามให้เรียบร้อยพอพันด้ามเรียบร้อย เราก็มามาเข้าช่อข้างหลังสูงข้างหน้าต่ำ เอ่อเราจะเข้าสองชั้นนะอันนี้เป็นชั้นที่หนึ่งนะจ๊ะแม่ปาก็เข้าด้านหลังกับด้านหน้าความรักเราก็จะไปส่งกันเลยเราไปส่งความรักกันได้เลย ไปกันเลยจ้า ความรักเราก็จะไปส่งกันเลยเราไปส่งความรักกันได้เลย ไปกันเลยจ้า ด้านด้านบนเรียบร้อยด้านข้างเรียบร้อยแม่ปาก็มาเข้ากระดาษ เราจะไปทำอะไรต่อ เราเข้าด้านหน้าเรียบร้อยเราก็จะมาเข้า พันด้ามพันด้าม แม่ปาก็จะมาพัน
ไปกันเรื่อยจ้าเราเข้ากุหลาบขาวไปเรื่อยๆจนเรียบร้อยเราก็จะไปขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะขั้นตอนต่อไปจ้า
หลังจากเราใส่กุหลาบเรียบร้อยแล้วนะกุหลาบสีขาว
เข้ากันไปเรื่อยๆนะ เข้ากันไปเรื่อยๆจ้า นี่จ้าใบยูคานะแม่ปาจะใส่ใบยูคานะทุกคนใส่เข้าไปเลยนะใส่เข้าไปเลยใส่เข้าเข้าไปเลยให้สวยงามนะจ๊ะใส่ใบยูคา
จะสวยแค่ไหน เราไปดูกันเลยจ้า ไป ดูกันเลยจ้า
เราก็จะนำกุหลาบขาวนี่แหละจ้ามาเริ่มก่อน นี่จ้าใบยูคานะแม่ปาจะใส่ใบยูคานะทุกคนใส่เข้าไปเลยนะใส่เข้าไปเลยใส่เข้าเข้าไปเลยให้สวยงามนะจ๊ะใส่ใบยูคาเข้ากันไปเรื่อยๆนะ เข้ากันไปเรื่อยๆจ้า
แม่ปาก็นำดอกซุยจ้าซุยแม่ปานำดอกซุยมาใส่นะจ๊ะเห็นไหม ใส่ เป็นไงสวยงามด้ามนะจ๊ะ พันด้ามให้ เขาด้านหน้าอยู่นะจ๊ะด้านหน้า
เข้ากันไปเรื่อยๆนะ เข้ากันไปเรื่อยๆจ้า
ความรักเราก็จะไปส่งกันเลยเราไปส่งความรักกันได้เลย ไปกันเลยจ้า ร้อยแล้วไงต่อ เรียบร้อยเราก็พร้อมจะนำ ช่อฮะ เรียบร้อยแล้วเราก็มาเข้ากระดาษนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้พันด้ามให้เรียบร้อยพอพันด้ามเรียบร้อย เราก็มา
นำกุหลาบขาวมา เริ่มก่อนเลยจ้ามา มาเข้าช่อกันเลยมาเข้าช่อกันเลยนะ เข้าช่อเดี๋ยวทำกันไปเรื่อยๆนะจ้า นำกุหลาบขาวมา เริ่มก่อนเลยจ้ามา มาเข้าช่อกันเลยมาเข้าช่อกันเลยนะ เข้าช่อเดี๋ยวทำกันไปเรื่อยๆนะจ้า
ให้เรียบร้อย ข้าง ทั้งสองข้างนะสองสองข้างสองข้าง เข้าเหมือนกันนะทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วเราเข้าน้ำเดี๋ยวเราก็ไปขั้นตอนต่อไปจ้า
ใส่สุยไปเรื่อยๆนะ แม่ปาก็จะใส่ดอกสุยไป ใส่ไปเรื่อยๆใส่ไปให้สวยงาม
ด้าน ทั้งสองข้างนะสองสองข้างสองข้าง เข้าเหมือนกันนะทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วเราเข้า
เข้ากันไปเรื่อยๆนะ เข้ากันไปเรื่อยๆจ้า
เรียบร้อยแล้วไงต่อ เรียบร้อยเราก็พร้อมจะนำช่อแหง เดี๋ยวเราก็ไปขั้นตอนต่อไปจ้า
ใส่สุยไปเรื่อยๆนะ แม่ปาก็จะใส่ดอกสุยไป ใส่ไปเรื่อยๆใส่ไปให้สวยงาม
เข้าด้านหน้าอยู่นะจ๊ะด้านหน้า ความรักเราก็จะไปส่งกันเลยเราไปส่งความรักกันได้เลย ไปกันเลยจ้า
ไปกันเรื่อยจ้าเราเข้ากุหลาบขาวไปเรื่อยๆจนเรียบร้อยเราก็จะไปขั้นตอนต่อไปนะจ้าขั้นตอนต่อไปจ้า
หลังจากเราใส่กุหลาบเรียบร้อยแล้วนะกุหลาบสีขาว เรา ไปดูขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำอะไร มา มาทำด้วยกันเลยจ้า เราเข้าด้านบนด้านหลังเนี่ยเนี่ย